พระเอกมาสองคันครับพระเอกมาสองคันพระเอกกับพระรองมา ขึ้นแล้วครับพระเอกกับพระรองมา สองคันเลยครับพระเอก พระเอกมานะสองคันเลยครับพระเอกมา ขึ้นแล้วครับ รถลำโพงขึ้นแล้วนะครับ เนี่ยครับพระเอกสองคันเลยครับ
ใช่ใช่ ใช่อยู่ไหนมาขับรถ ตรงกลางนี่ขออนุญาตนะครับรถไถจะมาลากรถคันตรงกลางนี่ครับ แป๊บเดียวพี่น้องแป๊บเดียว ถอยออกก่อนครับเพราะว่าอย่าง รถไถมาลากออกไป ขออนุญาตครับ ครับผม เอาโชเฟอร์โชเฟอร์
เก็บศาสตร์ก่อนเด้อครับเก็บศาสตร์ก่อนเด้อครับ
ขอคันของเราก่อน ไปใกล้ๆเนี่ย ตรงนี้เที่ยวหมดแล้วครับเดี๋ยว ไปตรงนี้หน่อยใกล้ๆนะ
<coughs>
ครับโทษทีซื้อแล้วครับคุณแม่ซื้อก่อนครับซื้อก่อนซื้อก่อนแป๊บเดียว เดี๋ยวกำลังมา
เอฟ ซี ก็ไม่ถอยนะครับมากันหลายคัก พระเอกก็สิมักซอยดึงผู้ไล่ติดอยู่
อาจารย์เปียกเปียวโซ่เขาด้วยพี่
ฮอดฮอดนี่ครับ
ออกออกไปฝั่งนู้นได้ไหม เนี่ยเดี๋ยวเขาจะมาดึงสองคันนี่ออก
ครับที่ดินด้วยครับ พระเอกพระรองมาทั้งสองคันเลยนะครับมาช่วย เสียงตบมือกันเกลียว
มันดึงสองคันเลย
นี่ครับเวท เวที กำลังดำเนินการ เอฟ ซี มาคอยเต็ม มาให้กำลังใจนะครับให้กำลังใจทีมเพชร
เขาดึงรถทั้งสองคันเลย
บอกนะครับดึง
รถทุกคันเลย
กำลังใจครับเนี่ยฮะมายืนให้กำลังใจ
ออกแค่ไหนล่ะมันมืนรวยๆอ่ะ
คันนี้กำลังดีเนาะ คันนี้คันนี้ใช่ไหมกำลังดี
ไม่เข้าแล้วหมดแล้วเอาออกครับ ตั้งได้แล้ว
ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ พระเอกช่วยได้แล้วครับโอ้ไปอย่างเร็วเลยครับ พระเอกตัวจริงมาครับพระเอกตัวจริงมา
เอาเลยครับเด้อเด้อ
เอาพระเอกจะมาดึงอีกตัวแล้วครับ รถมันเบารถมันเบาแล้วมันฟรี
ฟรีมันเบา เดี๋ยวลองก่อน ชุมแพครับ ชุมแพ
ดูสิครับคันนี้จะต้องช่วยใช้พระเอกช่วยไหม
ใครขับเข้าบันก่อน มาหาวันเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเอารถลากดีกว่า รถเบานะครับ
รถเบา เฮ้ย สารวัตรได้ไหมล่ะ
เอฟ ซี ก็ไม่ถอยครับปูอยู่อย่างเดียวเลย เอฟ ซี
ซีดูดูดูกว่าทีมงานอีก
โอ้ เอฟ ซี เอฟ ซี ไม่ถอย เอาออกมาแล้วไม่รู้ศาสตร์ใครเป็นศาสตร์ใครแล้วเด้อ
โมโหครับ
เออบอถอยอะ เอฟ ซี บอถอยอะ
เอาของไว้นี่แหละครับเพิ่นจะมาหาของเพิ่นหนก เพิ่นว่าปูไว้แต่เที่ยงเพิ่นเนาะ
ปูไว้ตั้งแต่เที่ยงนู่นน่ะ เอาเอารถไถมาดึงพ่อใหญ่วัน
เห็นว่าผู้ใดผู้ใดคือสาบานนกเขาว่าแข็งมันก็
อืม
รถจอดไปซื้อมันยังลง
ไปติดอีกซะ
บอกจอดมาหันเลย จอดข้างแล้วเขาบอก
เดี๋ยวรอรถไถเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง ทีมงานติดตั้งระบบก็ติดไปเลยนะครับ ระวัง ระวังเรื่องนะครับ
ไฟก็ขึ้นแล้วนะครับไฟขึ้นแล้วครับ
เอาไป ก็หน้าออกไปฝั่งนี้นะครับเอียงไป เอียงหัวไปครับเอียงหัวไป เอาไป ไป
ไปแล้วครับโอ้ไปแล้วไปแล้วครับ พระเอกในที่สุดพระเอกก็ซอยได้แล้วครับ ไปแล้วครับ จบแค่นี้นะครับสวัสดี